สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลหญิงรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า กันต่อครับโปรแกรมการแข่งขันวันนี้พักหนึ่งวันครับในการแข่งขันคือวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า โปรแกรมการแข่งขันได้มาแล้ว แปด ทีมที่ผ่านเข้าสู่ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วก็ในรอบจัดอันดับส่วนการจัดอันดับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นการจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก นะครับก็คือทีมที่ตกรอบจากรอบ สิบหก ทีมนั่นเองแล้วก็รายละเอียดต่างๆสำหรับทางด้านเวียดนามเองก็ถือว่าแค้นฝังในนะครับก็จากการที่ถูกปรับเป็นแมตช์ที่แพ้ต้องหล่นไปจัดอันดับซึ่งไม่ได้เข้าสู่ในรอบ สิบหก ทีมและคิดว่านะเป็นทางด้านเจ้าภาพหรือเปล่าที่วางแผนตรงนี้อะไรประมาณนี้คือแฟนๆเวียดนามเขาคอมเมนต์อย่างนั้นนะเรามาดูรายละเอียดต่างๆกันครับสำหรับทีมที่ผ่านเข้าสู่ในรอบ แปด ทีมก็จะมีอาร์เจนตินา บราซิล จีน อิตาลี โปแลนด์ บัลแกเรีย ญี่ปุ่น แล้วก็ตุรกีครับ ทีนี้โปรแกรมการแข่งขันในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ คู่การแข่งขันเวลา เก้านาฬิกามีทั้งหมด สาม คู่ก็จะมีคู่ระหว่างแอลจีเรียเจอกับตูนิเซียรอบจะอันดับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ เกาหลีใต้เจอกับเช็กเกียรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก แล้วก็บราซิลเจอกับอาร์เจนตินารอบ แปด ทีม แล้วก็คู่การแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาคู่ระหว่างอียิปต์เจอกับเม็กซิโกรอบจัดอันดับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ คู่ระหว่าง ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาเจอกับเปอร์โตริโกคู่จะอันดับ เก้าถึงสิบหก แล้วก็คู่ระหว่างบัลแกเรียเจอกับโปแลนด์ในรอบ แปด ทีม ต่อมาการแข่งขันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกามีทั้งหมด สาม คู่ คู่ระหว่างแคนาดาเจอกับโดมินิกันคู่จะอันดับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ คู่ระหว่างเซอร์เบียเจอกับโครเอเชียรอบจะอันดับ เก้าถึงสิบหก คู่ระหว่างอิตาลีเจอกับจีนรอบ แปด ทีม แล้วก็การแข่งขันอีก สาม คู่ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาดังนี้ เวียดนามเจอกับชิลี คู่จะอันดับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ อินโดนีเซียเจ้าภาพเจอกับทีมชาติไทยคู่จะอันดับ เก้าถึงสิบหก แล้วก็ รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับเป็นตุรกีเจอกับญี่ปุ่น นี่คือโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ทีนี้พอแข่งขันกันเสร็จก็ทีมไหนแพ้ก็หล่นไปจากอันดับนะครับตามเกณฑ์กติกาของ เอฟ ไอ บี บี กำหนด ทีมไหนชนะก็เข้าสู่การแข่งขันในรอบถัดไป หรือว่าจะอันดับที่ดีขึ้นอย่างเช่นในรอบ แปด ทีม ทีมไหนชนะก็เข้าสู่รอบรอง ทีมไหนแพ้ก็ไปจากอันดับ ห้าถึงแปด นั่นเอง อันนี้คือโปรแกรมการแข่งขันวันที่ สิบหก ก็จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับ skill คะแนนแบบสถิติบุคคลนะครับ ซึ่งเป็นระดับโลกของวอลเลย์บอลหญิงรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด กันหน่อยนะฮะสำหรับน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลอร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรารุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยังเป็นผู้เล่นตัวหลักของชุดใหญ่ของวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้าดูใน Best Attacker นะครับ skill นี้เนี่ยน้องเฟิร์นวริศราติด top สาม ของโลกครับ ตอนนี้ทำไป แปดสิบสาม แต้ม อันดับที่ หนึ่ง เป็นโอโมริของญี่ปุ่นครับทำไป หนึ่งร้อย แต้มตอนนี้ แล้วก็โซโลต้าของโครเอเชียมาอันดับที่ สอง เก้าสิบสี่ แต้มครับอ่ะก็ถือว่าน้องเฟิร์นวริศราครับเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำแต้มทำผลงานได้ดีให้กับวอลเลย์บอลหญิงรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยครับอ่าทีนี้ใน skill ของ Best Setter คือเซตเตอร์ยอดเยี่ยมตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นอันดับที่หนึ่งก็คือ ฮาโนโอกะของญี่ปุ่นครับเซตสำเร็จไป สองร้อยยี่สิบหก ถ้าเป็นของไทยเราตอนนี้เป็นน้องกนกพรแสงทองรั้งอันดับที่ ห้า ของ skill นี้ครับ อยู่ที่เซตสำเร็จไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่งกนกพรเนี่ย ในแมตช์ที่ผ่านมามีโอกาสได้ลงน้อยกว่านะครับ ซึ่งน่าจะเป็นน้องวรัตยานะได้เปลี่ยนลงไปสำรองแทนน้องกนกพรทำให้ในส่วนของคะแนนตรงนี้นะครับทำให้กนกพรทำได้น้อยลงก็เลยหล่นนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยกนกพรอยู่ประมาณอันดับที่สาม top สามของโลกนะหล่นลงมาประมาณ top ห้า ตอนนี้นะครับ ก็มาดูกันผลงานต่อไปว่าจบแล้วเนี่ย สำหรับ skill คะแนนบุคคลจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ top ห้า ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ต่อมาเป็น Best Digger ครับ ก็คือขุดบอลยอดเยี่ยม skill นี้ครับ ถ้าเป็นสาวไทยของเราก็คือน้องกัญญารัตน์คำวง ตัวรับอิสระลิเบโรของไทยเราตอนนี้ครับ ขุดบอลสำเร็จ เจ็ดสิบ นะครับ รั้งอันดับที่ สาม หรือว่า top สาม ของ skill นี้ระดับโลกนะ top หนึ่งก็เป็นของทางด้านโครเอเชีย หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ส่วนอันดับสองนี่เป็นของโปแลนด์แล้วก็ญี่ปุ่นครับ อ่ะ นี่คือ การขุดบอลยอดเยี่ยมครับก็ขอชื่นชมน้องกัญญรัตน์คำวงครับทำผลงานได้ถือว่าดีระดับหนึ่งเลยนะครับและสำหรับอีก skill หนึ่งก็คือ Best Receiver คือรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมโอ้โหอันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเฟิร์นวริศราสิทธาเลิศวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรารุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ถือว่า skill นี้เธอทำได้ดีมากๆครับเป็นผู้เล่นตัวรุกที่รับเสิร์ฟได้ดีมากครับตอนนี้ top หนึ่งของโลกเลยนะครับสำหรับ skill นี้น้องเฟิร์น ก็รับสำเร็จไป สี่สิบเจ็ด นะครับรั้งอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองเนี่ยเป็นอินโดนีเซียนะครับรับสำเร็จไป สี่สิบสอง อันดับสามเป็นตุนิเซียรับสำเร็จไป สามสิบแปด นะก็สถิติดีกว่าทีมชั้นนำหลายทีมนะครับสำหรับเรื่องนี้ของเฟิร์นนะฮะก็น้องเต็มที่จริงๆครับสำหรับพยายามที่จะช่วยทีมให้ชนะแต่ว่าทั้งนี้นะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ระบบการเล่นของทีมเพราะว่าเล่นเป็นทีมนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือผลงานของน้องๆ ยู ยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยก็มาติดตามชมเชียร์กันครับ สำหรับทีมชาติไทยของเราเจอกับเจ้าภาพอินโดนีเซียแข่งขันกันเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับตามประเทศไทยเรามาชมกันสำหรับช่องทางการถ่ายทอดสดนะแอดมินก็จะพยายามหาลิงก์ที่สามารถดูฟรีให้แต่ถ้าช่อง volleyball World เปิดให้ดูฟรีนะครับเหมือนที่แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราจะไม่ได้หาช่องที่ยุ่งยากอาจจะขายที่สมัคร วี บี ที วี เอาไว้ก็ที่เคยเสียค่าสมัครก็สามารถดูได้ใครที่สามารถดู TrueVision ได้แล้วก็สมัครได้ก็ยินดีด้วยครับก็ ดูผ่านตรงนั้นเนี่ยก็คือมันมีภาพที่ค่อนข้างดีชัดด้วยนะครับส่วน บางเว็บไซต์หรือว่าบางแหล่งในสื่อออนไลน์ถ้าแอดมินสามารถหามาปักลิงก์ให้คุณผู้ชมได้ดูได้เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตปักลิงก์ให้ ทั้งนี้ครับการประกาศของ เอฟ ไอ บี บี เกี่ยวกับในการตัดสิทธิ์ วอลเลย์บอลหญิงรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ดังทิฮงของทีมชาติเวียดนามครับทำให้ผลของ ทีมชาติเวียดนามเนี่ยแมตช์ที่มีดังที่ฮงลงทำการแข่งขันถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วตามที่หลายๆคนนะครับได้รับทราบแล้วก็ต้องหล่นไปจากอันดับนั้นเนี่ยนะครับทางด้านสมาคมวอลเลย์บอลแห่งเวียดนามครับเลตีเจียงเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามได้ออกมาเปิดเผยถึงเบื้องหลังเหตุการณ์นี้ว่าเราได้ส่งเอกสารเพื่อขอให้ เอฟ ไอ บี บี ชี้แจงกับกฎระเบียบที่ไม่เคยมีการบังคับใช้กับทีมไหนมาก่อนที่ผ่านมาเราได้ส่งเอกสารและข้อมูลของนักกีฬาอย่างครบถ้วนก่อนการแข่งขันซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางด้าน เอฟ ไอ บี บี ก็ขอให้สมาพันธ์ สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามครับส่งเอกสารตัวจริงระหว่างการแข่งและเราทุกคนก็ปฏิบัติตามคำร้องขอก่อนที่สุดท้ายเราจะโดนปรับแพ้สี่นัดจากห้านัดสี่นัดก็คือมีดังทิฮง ร่วมการแข่งขันในแต่ละนัดนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยทางด้านสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามจะทำการยื่นเรื่องร้องเรียนไปทาง เอฟ ไอ วี บี และกำลังประสานงานกับหน่วยงานที่มีอำนาจของเวียดนามเพื่อชี้แจงและปกป้องสิทธิ์ของนักกีฬาตลอดจนชื่อเสียงของวอลเลย์บอลเวียดนามต่อไปเลขาธิการสหพันธ์กล่าวนะครับ โดยสาเหตุเรื่องนี้นะครับที่ทางด้าน เอฟ ไอ วี บี ได้ทำการตรวจสอบดังที่ฮงหมายเลขสิบสองแล้วก็เหงียนฟองกวินหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งเหงียนฟองกวินเนี่ยกลับมาแล้วแต่ว่าดังที่ฮงนี่ก็คือโดนตัดสิทธิ์ไปนะครับสำหรับทางด้านเวียดนามเองนะครับเขาก็มีการ เอาบัตรประจำตัวประชาชนของทางด้านดังที่ฮงนี่แหละครับเอามาโชว์ว่าเนี่ยคือแบบเวียดนาม ดังที่ฮงคนนี้คือเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งสำนักข่าวบางสำนักของเวียดนามได้นำหลักฐานบัตรประชาชนดังที่ฮง ซึ่งเป็นทางด้านสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามหรือว่า วี เอฟ วี เนี่ยเคยออกมาชี้แจงแล้วว่าการระบุเพศว่าเป็นเพศหญิงโดยตรงสำหรับดังที่ฮงรวมถึงปีเกิดที่ชี้ว่าไม่ได้โกงในเรื่องของเพศและอายุแต่อย่างใดเลยก็เรียกง่ายๆว่าชี้แจงทั้งเกี่ยวกับเรื่องของเพศแล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของอายุก็ไม่ได้โกงทุกอย่างไม่ได้โกงเลยนะครับซึ่งทางด้าน เอฟ ไอ บี บี ได้มีการ ตรวจเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเพศนะครับเรื่องของอายุเกินหรือว่าเรื่องของยาอะไรประมาณนี้ที่หลายๆคนเข้าใจกันทั้งนี้ณปัจจุบันทางด้านเวียดนามก็มองว่ายังไม่ได้รับ ข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุการตัดสิทธิ์ของดังที่ฮงเลยว่าดังที่ฮงเนี่ยตกลงแล้วผิดตรงไหนนะครับเอกสารตรงไหนผิดหรือเพศผิดหรือ อายุเกินหรืออะไรยังไงนะครับอันนี้คือเหมือนกับประมาณว่ารอการชี้แจงจากทางด้าน เอฟ ไอ บี บี อะไรประมาณนี้แล้วก็มีการร้องเรียนไป ที่ทางด้าน เอฟ ไอ บี บี ประกาศแถลงออกมานะครับก็คือเขาดำเนินการตรวจสอบแล้วเนี่ยเหมือนกับตามข้อบังคับที่เกี่ยวข้องโดยการสอบสวนสรุปว่าผู้เล่นดังกล่าวไม่มีสิทธิ์ลงแข่งขันตามข้อ สิบสองจุดสอง ของข้อบังคับด้านวินัย เอฟ ไอ บี บี ปี สองพันยี่สิบสาม และตามข้อ สิบสามจุดห้าจุดสอง ของข้อบังคับการแข่งขันและข้อ สิบสี่จุดสี่ ของข้อบังคับด้านวินัยคณะอนุกรรมการวินัยของ เอฟ ไอ บี บี จึงตัดสิทธิ์ให้การแข่งขันของทีมชาติเวียดนามในแมตช์ที่มีผู้เล่นคนนี้เนี่ยก็คือดังที่ฮงลงสนามถูกปรับแพ้ทั้งหมดเลยนะครับและผู้เล่นดังกล่าวถูกตัดสิทธิ์ออกจากรายการแข่งขันทันทีตามข้อ สิบสี่จุ จุดสี่ ของข้อบังคับด้านวินัยและเมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ของกรณีนี้คณะอนุกรรมการวินัยของ เอฟ ไอ บี บี จะส่งเรื่องนี้ต่อให้คณะกรรมการวินัยของ เอฟ ไอ บี บี เพื่อพิจารณาเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทลงโทษที่อาจขยายผลเกินกว่าการแข่งขันนี้ซึ่งในขั้นตอนนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามและผู้เล่นจะได้รับเชิญให้ส่งคำชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยก็ทั้งนี้นะครับ สำหรับ เอฟ ไอ บี บี เนี่ยนะครับก็ อยู่ระหว่างการเหมือนกับ ดูข้อผิดนะครับที่แบบว่าจุดไหนซึ่งยังไม่ได้ชัดเจนนะครับยังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าตกลงแล้วเนี่ยนะฮะสำหรับทางด้านดังที่หงเนี่ย ผิดกฎข้อไหนเรื่องยาเรื่องโครโมโซมเรื่องเพศหรืออายุตรงไหนนะครับฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยต้องมาติดตามกันอีกว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องไหนกันแน่ แต่ทั้งนี้ เอฟ ไอ บี บี ก็คือประกาศออกมาก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของกฎกติกาข้อบังคับของ เอฟ ไอ บี บี และสรุปออกมาแล้วนะครับว่า ผู้เล่นคนดังกล่าวคือดังที่ฮงเนี่ยไม่มีสิทธิ์ลงทำการแข่งขันตามข้อ สิบสองจุดสอง ของข้อบังคับด้านวินัย ของ เอฟ ไอ บี บี ปี สองพันยี่สิบสาม แน่นอนประมาณนี้นะครับส่วนทางด้านแฟนๆของเวียดนามไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ในช่วงการแข่งขันของเซอร์เบียนะครับที่ทำการแข่งขันแล้วก็แพ้ในช่วงรอบ สิบหก ทีมเนี่ยนะครับ เซอร์เบียก็ มีแมตช์ที่แพ้ไป ก็เวียดนามก็เข้าใจว่าเซอร์เบียเนี่ยเป็นผู้ร้องเรียนเพราะว่าเหมือนกับทางด้านโค้ชของเซอร์เบียรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยบอกว่าไม่ได้เตรียมทีมมาแข่งกับทีมชายอะไรประมาณนี้นะครับก็มองว่าทางด้านเซอร์เบียน่าจะเป็นผู้ร้องเรียนรวมถึงเจ้าภาพอินโดนีเซียนะครับทางด้านแฟนๆเวียดนามก็มองว่า ทางด้านอินโดนีเซียเนี่ยเล่นสกปรกอะไรหรือเปล่านะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งอินโดนีเซียก็แพ้อิตาลีไปหนึ่งต่อสามเซตนะครับซึ่งแฟนๆเวียดนามก็คอมเมนต์กันแบบสนั่นนะฮะก็ ค่อนข้างที่จะดุเดือดเลยนะครับเหมือนกับประมาณว่ากรรมตามทันอ่า เหมือนกับเล่นสกปรกเห็นไหมรอบสิบหกทีมก็แพ้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเซอร์เบียไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียนะครับอันนี้แอดมินเอาคอมเมนต์มาอ่านให้ฟังนะบางคนบอกว่าเนี่ยฉันมีความสุขมากเลยแมตช์เนี้ยที่อินโดนีเซียแพ้ให้กับอิตาลีไปนะฮะเพราะว่าอินโดนีเซียเล่นสกปรกอ่า นี่บางคนบอกว่า เนี่ยยังจะฟ้องเวียดนามอีกสุดท้ายก็แพ้ บางคนบอกว่าทำไมซานติไม่ออกมาเล่นล่ะแมตช์เนี้ยนะครับหรือว่ากลัวเวียดนามฟ้องกลับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งบางคนก็บอกว่า เขาฟ้องเวียดนามเนี่ยเขากลัวโดนทีมอื่นฟ้องหรือเปล่าซันติอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงอ่า บางคนก็ แช่งเลยนะครับบอกว่าเจอกับไทยเนี่ยนะครับ อินโดนีเซีย ที่เป็นแมตช์เจอกับทีมชาติไทยในช่วงจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก เนี่ย เขาบอกว่าขอให้แพ้ประเทศไทย ศูนย์ต่อสาม เซตเลยนะฮะ บางคนก็บอกว่าอินโดนีเซียเนี่ยอายุเท่าไหร่ล่ะ แล้วก็หลายอีกคอมเมนต์นะเจ้าภาพที่เล่นสกปรกก็มีแต่แพ้อ่าบางคนบอกงี้เลยนะครับแล้วก็หลายหลายคอมเมนต์นะฮะโอ้โหโจมตีหนักมากครับทั้งเซอร์เบียแล้วก็อินโดนีเซียสองทีมนี้ต้องตัดออกไปเลยนะฮะเพราะว่า ทำกับเวียดนามเจ็บแสบอะไรประมาณนี้นะครับในการแข่งขันที่ผ่านมานะครับทีมที่ไร้ความสามารถแต่ชอบฟ้อง อ่าสุดท้ายแล้วก็แพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซตไม่ว่าจะเป็นเซอร์เบียหรืออินโดนีเซียอ่ะ